อ่าสวัสดีครับผม Matthew Easy Game วันนี้เรามาดูเซิร์ฟอื่นดีกว่าว่าทำอะไรบ้างอุ้ยอะไรวะเนี่ย ขาคนเหรอ นี่เนี่ยเป็นเซิร์ฟอะไรสักอย่างอ่ะโอ้โห
อาพีอาคาสะเซไอชี่ยอนี่
เหมือนเซิร์ฟนี้จะลงเชตึบเชตึบเชตึบแพ็ค แสบตาเชียว เป็นเซิร์ฟที่แปลกอ้าวทำไมเราเดินติดน้ำอ่ะ มันนำมาช่วยด้วย help me น่าร้อน โอ้ย เป็นเซิร์ฟที่โคตรแสบตาเลยว่ะ อืม
นายอนอกายทับทีเอ็มอัญประกาศเดี่ยวเปิดเซลังแคทไอ
แสบตาจริง ก็บอกเลย เอาล่ะ
อีซีเซเอารับครับจังวันนี้ยังเฮงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อืม อะไรอ่ะ ห้ามเกลียนเหรอ ห้ามขอ โอ พี จีบกันได้
ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซแล้วกูแคทมึงไหม
ด่าแอดด่าเลย
เจ้ากรีโทสวิมอินลาวา
ด่าได้
ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซไอนี้
แอด ก็ด่าได้
อาไอกะเซนิกนึงไหม
ห้ามตีกัน
เจ้าเซเบอะ
เข้ามาเล่นกันแล้ว
เจ้าเซตั้งเอสคอนคอยให้ผมหน่อยได้ไดมอ
เล่นให้ นานหน่อย
ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซแคท
ไม่ใช่เข้ามาแล้วออกไปเลยช่างมาเถอะ เซิร์ฟประหลาดอย่างนี้แหละ
อาพีอาคาสะเซจัดเลยบิ๊กซี
แต่อย่างน้อยก็น่าสร้างนะเซิร์ฟแบบเนี้ยอยากสร้างเซิร์ฟแนวอะไรดีนะ อยากสร้างเป็นแนวโลพีโลพีเอ้ยไม่นะทำไมโดนสังอะ ทำไมโดนฆ่าล่ะ หนี
เกซาลังแฮ
<laughs> งงจัง ดูมีคนตีกันด้วย
อีซีเซอา พีเซอย่าตีกัน
ฟังเสียงเอามาตีเราดู โอ้โหโอ้โหมาตีกันมันเลย อย่าตีกันอย่าตีกันเราตีด้วย
เจ้าเซ
ตีกันตีกัน
เจยูวาย ที เค โอ หนึ่งจอยเดอะเกม
ตีกันตีกันตีกันฮะ
อาไอกะเซขีดล่าง อาพีอาคาสะเซป้าแก่แล้วนะ เกรซาลังแฮเฟลเอาออฟเดอะเวิลด์
ใครป้าไหนวะ หยองหยองหยอง หยองหายหยองหยองหยอง
แมททีเวสซี่จีเอ็มเซดูแอด
ดูเอ็ด ดูเอ็ดทำไมดูเพื่ออะไร ไม่เข้าใจตัวเองเลย
เมเซดู ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซเมียว แมททีเวสซี่จีเอ็มเซไม่รู้ ไอ แอล วาย เอ เอส อี เก้าร้อยหกสิบสามเซเคียส แมททีเวสซี่จีเอ็มเซไม่มี เมเซ ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซ แมททีเวส
ไม่มีคอนเทนต์
อาไอกะเซกูพูดเลยชาตินี้ไม่ตาย แมททีเวสซี่จีเอ็มเซอัดคลิป แมททีเวสซี่จีเอ็มเซมั่ว
หยองหยองไอคลิปมั่ว
เจ้าเฟลฟรอมเอไฮเพลส อาร์ พี อาคาสะเซเอวะ ชาราเกมเมอร์เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเซเอเอสเอสเอสเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เจ้าเซเมเจ้าวา อาร์ พี อาคาสะเซกี่ชาติวะกว่าจะตาย แมททีเวสซี่จีเอ็มเซห้าร้อยห้าสิบห้า แมททีเวสซี่จีเอ็มเซพอแล้ว แมททีเวสซี่จีเอ็มเซอัด
ขอบคุณครับที่คุณรับชม
เจ้าเซตั้งเอสพอนพอยตรงจุดเกิดที
ขอบคุณมากนะครับที่คอยรับชมบ๊ายบาย